เอาสำบายดีพี่น้องป้องปายครับ นั่งก้มหน้าก้มตาล่ะหาเงินไสน้อใช้หนี้ให้ลูกชาย <laughs> สุดท้ายก็มีทางออกครับ เนี่ยเขาเบิ่งรถเกี่ยวครับ
ขายรถไปเทื่อละคัน
เริ่มสิขายรถออกแล้ว
ปีนี้ขายคันหนึ่งปีหน้าแต่งอีกคันคนหนึ่งเฮา
เขามาเบิ่งคันนี้ครับนี่ พอดีล่ะป๋าเราได้เงินไปใช้หนี้เนาะ
อืม
อืม
ปีหน้าแต่งไหม
แต่งมันเนาะ
อีหน่าแต่งใหม่ขายคันใหม่อีกบัดนี้ อืม
นี่
ฮึบ่าว
น้ำมันบ่ออก
โอ้ โอ้
มันนี่
โอ้
เออ เอาบ่ออกเนี่ยกูสิไป เอารถมึงนี่ไป รถแล่นลงป่ากู
นี่นี่บ่
เออพี่เออ
โอ้รถตู้
เปิดเคียงเสียงความน้องกูซ่าเมาน้องป่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็เพิ่นมาเบิ่งรถเกี่ยวครับ เบิดยามเกี่ยวข้าวก็ขายรถเกี่ยวตั่ว
เออ
<laughs> คันนี้คันน้อยครับ คันนี้ที่ป๋าเราขับบ่ทันขาย เลาว่าอยากอายเขาครับคันนี้รถเก่า แต่ว่าคันนี้น่าจะขาย เพิ่นมาเบิ่งแล้วครับ
มึงเอาไว้แนมมึงเบาแม่นเนี่ย เราเคยเห็นบ่
โอ้ยมาหันบ่ไทยข่อยเนาะเจ้าเคยเฮ็ดเบิดมือเฮ็ดขาดข่อยเฮ็ดโดนบ่เจ้าวะ
หาเงินใช้หนี้ค่าหมูบ่นี่ หาเงินใช้หนี้ค่า โอ้ ตาย
ได้ค่างานค่าเบียร์พวกไปนั่งกิน
เออ ซุมไปกินเบียร์นี่หมดหลายกว่าค่าหมู โอ้
แหกบ่มีเกือบ
ไปตั้งแต่เช้ากำลังมาเนาะ โอ้
ไปบ่ใส่เกือบกามามีเกือบคนละคู่สองคู่
ไม่ได้ถ่ายรถเกี่ยวตั้งนานครับตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้อง ป๋าเรา ว่าขายครับคันนี้
โทรมาแล้วสองเสียสาม
คันนี้เพิ่นใส่เครื่องหยัง ร้อยเก้าห้าบ่คันนี้ ร้อยเก้าห้า หก เอช
ตัดให้บ่ขี้เกียจตัด
อย่าไปหยังเจ้า
ไอ้ของเก่า
เอาหมื่นไป
กูบ่ได้เก็บของกูเนาะ
คันนี้เป็นสองร้อยสิบเด้อพี่น้องหก
นั่นแกจะลงแกเก็บลงเก่งแกเอาเมียหนูไปเอ้ยสบายดี
เอช เอช เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งกัน
แล้วโอ้ยกูละเมียหลวนเอ้ย
เจ้าบ่าวครับ หาเงินใช้หนี้ค่าหมูครับ
ก็กินแต่ปลาไหลไม่มีพอไป
ค่าหมูบ่เท่าใดซุมกินเหล้ากินหมดหลายกว่าค่าหมูอีก นี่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 
เลี้ยงให้เจ้าของเบิดซีลัง
กำลังมาเนาะโอ้
ให้เจ้าของไหม
กินกินกันกันแล้วครับ
สีลัง
ซีลัง
โอ้ ไปซีอายหมดสีลังเวอร์ลังเนาะซ้ำหายหนู
ลีโอสามสั่ง ลีโอสามสั่งหนึ่งอ่ะ
ไปไปสองชั่วโมงหมดสองลังครับ
เอาเจ้าคิดเบิ่งซีลังอ่ะตัวเดียวอ่ะ
กินอย่างเดียว
ไอ้เมื่อล่า
จนได้สั่งก็ปิดเพลงเนาะพอแล้ว
ว่าล่า
เรื่องไฟภูเก็ตไม่ต้องถามหา
<laughs> บ่มีการผูก
บ่มีเงิน
หอบเบียร์ให้กันมานี่แม่
<laughs>
เน่าจะไปเลี้ยวซ้ายไม่บ่ล่ะจะไปเลี้ยวขวาเมื่อล่า เออ โอ้ย
กำลังมาครับ อืม แต่ละอ้ายขี่รถตู้มาจนเป๋ครับ <laughs>
ดึงแขนมา
โอ้ย จนได้ดึงงูออกจากโต๊ะเนาะ
กลับมาคุยกันก็คือนอนแมนนี่
<laughs> เอาดูครับ ดูครับ รถคันนี้ก็ เห็นเห็นอยู่ครับว่า เฮาก็เกี่ยวข้าวเบิดปีอยู่ครับนี่ ก็มีโซ่ขาดครั้งหนึ่งอืม
แต่งเลย แต่ว่าโซ่ไม่สวย โซ่
อันนี้โซ่ไม่สวยก็บอกนะครับว่าช่วงล่างไม่ดีครับ ยังไงก็ต้องเช็คอยู่แล้ว แต่ไปเปลี่ยนโซ่ใหม่ ใบแท็กเดิมได้อยู่
ได้ตรงนี้ ข้างล่างมันแน่นหนาเลย
คันนี้เอามาก็เช็คนิดหน่อยเอง เกี่ยวข้าวได้หมดปี
ปากคออะไรก็สวยอยู่ เกียร์ท่อนี่ไหน ไหน โซ่น่าจะพอเตี้ยนะ โซ่มาเอนี่แหละผมว่าจะเปลี่ยนแต่ผมว่าไม่ได้เปลี่ยน ทีนี้มันหมดได้ทีนี้ ดูอ่ะ สิบเก้า ก็จะใส่สามเอ็ดเลย ใส่ยี่สิบเก้าเลยเขาก็ยี่สิบเก้าเอง รถสูตรเนาะ มันอยู่ที่คนวาง ใช่ไหม มันอยู่แล้วบางคนขาดก็เลยยี่สิบเก้า
ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ ให้เป็นเบิ่งไว้ ถอนการเกษตร คันนี้ไปเอามาล่าสุดนะครับ คันล่าสุดเลยที่เราไปเอามาจาก สุพรรณบุรีนะครับ ก็เอามาบิ้วใช้งานก็อย่างที่เห็นครับ เกี่ยวคู่กับคันนี้ครับ ตอนลงวันแรกๆเลย แมคโครก็จอดพี่น้องมื้อนี้ไปเอาบุญแอลครับ อืม ขายรถเกี่ยว นี่ครับ
น้ำมันบอกกูก็บอกว่าก็บูมีสองจาน
อ้าวอ้าวซุ่มตูดกินแม่งไงซุ่มตูดกินฮะซุ่มตูดกินห่อมาพร้อมบ่ฮะห่อมาพร้อมบ่นี่
สองอันสามอัน
หมดไปนี่โอ้ยังตะลังเป่า
บอกบอกจับไปเลยเนี่ยเที่ยงแล้วเด้อเพื่อนตัวเอาไปนั่นน่ะเอา
สับเปลือเอ้ยอันก้อยเนี่ยอันห่อใส่ถุงไปนะเอามาสู้กันเด้อยามเว้นล่ะนี่
อ่ามาเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
เที่ยงล่ะเออ
เอานี่ตัวนี้คนรักมึงบ่ได้ดอกนี่นี่ตัวหัวรุนน่ะเอาอืม
หมดเวลาแล้ว
โอ้
เอาไว้อยู่นั่นแหน่
แบ่งพูดอิหยังกันไฟแช็ก
อันบ่แนวเล็งกันจนบินมาเอา
นี่ตัว
โอ้พกไฟแช็กทีละสามทีละสี่
คือของใหม่มันแล้ว
โอ้ซื้อซื้อของใหม่โอ้ก็สีงามแท้วะ
อะไรยี่สิบพอดีนี่อะไรยี่สิบพอดีนี่
เอามาให้ซุ่มอันนี่ลักวะ
บ่ได้มุขี้กระตือกถือไปกูเห็นเลยบักแม่นนี่
โอ้หลายสีเนี่ยคืออยู่นี่แน่ คืออยู่นั่น
เออเห็นเลยแน
หลายสีเนี่ย่
ที่จะไม่อยากได้ของแพงกูตัวนี้
มีแต่ของเชเว่นนั่นน่ะ
บ้านี่เอาเนี่ยว่านี่ของใหม่เด้นี่
มา
เออ
เอา
โอ้ปั่นไฟแช็กกันแล้วครับ
มึงอย่าฝันมึงอย่าคนละสีแล้วมึง
แน่
เอ้ยของเคเว่นนะของเคเว่นนะ
มานั่นเนี่ย
เฮ้ยติดบ่นี่
โอเคเด่น
อีนิวแหม
นั่น
เออเออ
ใส่ก้านไหนเลยใส่ก้าน
เออ
แล้วสื่อตาสื่อตา
เออ
ใส่ก้านไหนเลยไม่ต้องแต่งนะน้อง
เออไป เมื่อวานนี่สี่สิบบักบ้า
เออ
สี่สิบ
เอาวะล่ะสี่สิบเอา
หักค่าแรงกูเลยเฮา
นี่แหละสี่สิบนี่
เนี่ยนี่กระเนียมตาพอกระพริบได้นี่
เออเออ
เดี๋ยว
มันมีไฟมันมีไฟยังข้างหลังมีไฟฉายบ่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 
ผ่าน ผ่านกล่องเขาได้นั่น ขายของเกินราคา
ขายของเกินราคา
มันมีไฟฉายด้วยนั่น
เออบ่
มันมีไฟฉายมีไฟฉาย
โอเคนะลองลองทดลองกัน
เฮ้ยปลาเราเพิ่นไปเหรอแม่เพิ่นซื้อบ่ล่ะ
จักเหลียวมึงไปถ่ายจะได้จ้ะน่ะ
เฮ้อ
เบิ่งเอาโลดว่าใน YouTube ข่อยมาซั่น
แบบไรนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวได้แต่งหายเดี๋ยว
มันก็จังไดเนาะเอาท่อกะท่อหักกันนั่นดิอยู่พุ่น
เอาเฮ้อเข้าไปเลยเฮ็ดไงสิได้เงินใส่หนี้ค่าหมูเฮาพูดไหมไปละบัดนี้
อืม
อ๋อ
ไปเบิ่งคันอยู่ในบ้านบ่ฮะ
แม่น
สงสัยไปเบิ่งคันในใหญ่อยู่ในบ้าน
เงินค่างัวเขาสิได้บ่ล่ะ
จักละบัดนี้ไปอาลาดขายรถเกี่ยวบ่ได้ได้เงินใส่น้อใส่หนี้บัดนี้เนาะ
แพ่งไปเบิ่งกูมาตายอยู่บ้านเด้อ
เจ็ดหมื่นว่าซั่น
<laughs> เจ็ดหมื่นไปหาตึกแหต่อไปเราปะ
อืม
หาตึกแหเปล่าปะหาสูบซาได้ปะ
กูไปเบิ่งแล้วสองตาปลานี่กูอังเลย
อังเลยวะ
อืม
ไอ้ตอนตอนไหนตอนตอนเก็บตอนไปไหนเลย
เดี๋ยวต้องเตวีไปตัวตอนมาก่อนก่อนได้เยี่ยมมันเนาะที่การเขาได้เยี่ยมเองเลย
อ่ะ โอเคครับก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ